ดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดเจนบ่จ้าแม่
ค่ะ
ชัดเจนบ่ได้ยินชัดบ่จ้า
อ๋อได้ยินแล้วเมื่อกี้บ่ค่อยได้ยินบัดนี้ได้ยินแล้วจ้า
จ้าจ้าอยู่ดีสำบายเนาะ
จ้าสบายดี
จ้า สำบายดี
ภาวนาสบายดีบ่
สบายดีจ้างวดว่างหันโศกหมันบ่จ้า
จ้า ผมแม่บ่ได้ซื้อแต่ว่าไอ้ล่างล่างมันเข้าอยู่ไอ้46ตรงๆอะค่ะ
อืม อืมค่ะค่ะค่ะ
บนก็เป็นเข้าคู่โต๊ดบนน่ะเข้าคู่โต๊ดบนน่ะเข้า 218
โอ้ โอ้ค่ะอุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาค่ะบ่เป็นหยังเนาะตามต่อไม่เนาะค่ะทุกอย่างแล้วอยู่กับดวงเนาะสูตรหวยคำนวณเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าค่ะ จ้า จ้าค่ะ
จ้าจ้าไปต่อเลยจ้าแม่ในงวดวันที่1
จ้า
ตุลาคม 2566จ้า
จ้า เอาเลยเนาะ
จ้า
ได้บ่ บนเด้อบนวิ่ง7บนวิ่ง7กับ6
จ้า บนวิ่ง7กับ6ค่ะ
ตัวประกบของแม่มาทุกงวดเนี่ยมี5 6 7 8
5 6 7 8จ้า
หลักร้อย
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 จ้า
3 2 3 4
2 3 4
กัน0ไว้ตัวหนึ่ง
0จ้า
อันมาที่นี่หน่วยบนน่ะมันสิมี7เด้อตัวเดียวหน่วยบน
จ้าหน่วยบน
หลักหน่วยบน
จ้ามี7ตัวเดียว
เดี๋ยวแม่สิจับคู่ให้เด้อบัดนี้
ค่ะ
17
17
67
67
66
66
77
77
มีแค่นี้
สี่หางบ่จ้ะแม่
สี่หางค่ะ
จ้า
สามตัวบัดทีนี้
จ้า
417
417
467
467
367
367
477
477
มีแค่นี้ค่ะคันไผบ่มักแต่แม่จับก็จับตรงใส่หลักร้อยที่แม่บอกแหละมี2มี3มี4มี0ค่ะ
อ๋อค่ะจ้ะ
อันนี้ล่างบัดนี้
ล่างจ้า
ล่างวิ่ง9ค่ะ
วิ่ง9
แล้วก็หลัก10หลัก10ล่าง
จ้ะ
มี1มี2มี6มี9
มี1มี2มี6มี9
หลักหน่วย
หลักหน่วย
มี 0มี0มี1มี3มี7
มี0มี1มี3มี7จ้าหลักหน่วย
จับคู่
จับคู่ค่ะ
97
97
67
67
61
61
63
63
97ค่ะ
เน้น97ติแม่
จ้าจ้ะ บนนะแม่เน้น67เด้อแม่ลืมบอก
บนนี้เน้น
บนนะแม่
67ล่างเน้น 97
67 จ้า67
จ้ะ
สามตัวกันนู่น467สามตัว
467
จ้า
สังเกตเบิ่งแล้วเลขแม่นี่สิเบิ้ลเนาะ6677ไปจังซั่น
จ้า กัน
กันไว้
677วันนี้มัน ย่านเป็น สิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอย่างนะเลยกันไว้แน่
เลขออกวันอาทิตย์แม่นบ่จ้ะแม่
จ้าเลขของวันอาทิตย์
ค่ะแต่ว่าเลขงามเนาะข้างบนนี่คือผู้ใดแลนนี่ได้เงินแท้ๆล่ะ6กับ7นี่มาแท้ๆล่ะ
เพราะว่าของแม่มันไอ้เนี่ยที่ต่อๆกันนะสองตัวมาตัวหนึ่งนะไม่เข้า10งวดเลย
จ้ะ
งวดเวทค่ะสองตัวนะสองตัวมาตัวหนึ่งนะวิ่งนะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
มา10งวดติดแหละ
จ้ะ
ถ้าตัวเป็นตัวประกบ5 6 7 8นี่แหละมาปีหนึ่งแหละยังเท่านี้รุดอันนี้ ตัวนี้
ค่ะ
แต่เจ็ดกับหกก็ได้10งวดแล้ว
ถ้าบ่มักตัวที่แม่จับคู่ให้สามารถวินเลขวิ่งกับตัวประกบใส่กันได้เลยแม่นบ่จ้า
ได้เพราะว่าจ้าเพิ่นสามารถมานำกันได้เลขประกบเพิ่นน่ะ6กับ7มานำกันได้
จ้า
7กับ8มานำกันได้
ค่ะ
จ้า
จ้าจ้าเลขงามคักงวดนี้แล้วก็เลขน้อยหางเนาะค่ะแบ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะแม่เนาะ
จ้าล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะ เป็นห้องโต
จ้า จ้า
เป็นบนล่างเป็นล่างค่ะ
ค่ะแต่ผู้ใดอยากติดต่อส่วนตัวสามารถโทรไปหาแม่ได้แม่นบ่จ้า
ได้ค่ะ
ตามเบอร์โทรเดี๋ยวสาวบรรณาจะปักเบอร์โทรให้เนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขของแม่นี่เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะเฮ็ดสูตรคำนวณสูตรคำนวณว่าจะเลขออกมันเฮ็ดได้โลด
จ้า จ้าจ้าเอากะซั่น
ได้เลยว่าแต่เลขออกปุ๊บเฮ็ดได้เลยทันที
จ้าก็ฝากพี่ต้อนน้องเนาะอันเอาไปเป็นแนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดกะจอบเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะเดินดีอยู่ตลอดสำหรับเลขวิ่งกะสายวิ่งให้เบิ่งดีๆค่ะเพราะว่าเลขแม่ยังบ่หลุดคือเลขวิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ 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 ยังบ่รุดเลยสายวิ่งอ่ะ
ค่ะเอา
สายวิ่งมันเน้นแม่เน้น7ให้เด้อ7กับ 6แม่เน้น7จ้า
จ้า ข้างเทิงนี่เน้น7ข้างล่างนี่เน้น9
ค่ะ
ค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะเนาะเอากะสันแม่สุดท้ายนี่ฝากหยังถึง FC แฟนช่องเนี่ยจ้า
ขอให้ FC มีสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ
จ้า ค่ะค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆแม่แล้วบ่รบกวนเวลาจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะสรุปตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่นครพนมให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้า เลขทั้งคุณแม่นครพนมนี่เลขวิ่งเพิ่นเดินดี10งวดติดแล้วเด้อค่ะอย่าสะพาดเป็นเด็ดขาดเด้อพี่น้องจ้า ในงวดวันที่1ตุลาคม2566คุณแม่เพิ่นให้มาวิ่งบน6กับ7จ้าแต่เพิ่นเน้นไปที่7เด้อพี่น้องจ้า ตัวประกบมี5มี6มี7มี8หลักร้อยมี2มี3มี4มี0จ้า เลขเพิ่นจับคู่ให้มีสี่หางคือ 17 67 66 และ 77 จ้า เลข 3 ตัว เพิ่นจับให้มี 417 467 367 477 จ้า แต่คุณแม่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้เพิ่นเน้น 67 เด้อพี่น้อง สำหรับ 3 ตัวเน้นไปที่ 467 จ้า สำหรับสายวิ่ง เพิ่นฟันให้ 7 เม็ดเดียวโคโลจ้ะ สำหรับถึงๆ จ้า สำหรับเลขล่างวิ่ง 9 ตัวเดียวฟันขาดจ้า หลัก 10 ให้มามี 1 มี 2 มี 6 มี 9 หลักหน่วยมี 0 มี 1 มี 3 มี 7 จ้า จับคู่ให้มีสี่หาง มี 97 67 61 63 จ้า แต่คุณแม่เพิ่นขีดเส้นใต้ไปให้ที่ 97 เด้อค่ะ เพิ่นมั่นใจ 97 จ้า สำหรับผู้ใดอยากติดต่อทางคุณแม่ได้โดยตรง สามารถโทรไปได้ที่ 092 288 4133 092 288 4133 จ้า ก็ขอบคุณทางคุณแม่นครพนมเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน FC แฟนช่อง ขอบคุณหลายๆ จ้า เอาพี่น้อง มักตัวใดกะจัดเด้อค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างพี่น้องจ้า บนสี่หาง ล่างสี่หาง เลขบ่หลายตัว หรือจะเอาที่เพิ่นเน้นให้ก็ได้จ้า แต่สายวิ่งจับตาดีๆ ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นยังบ่พลาดจ้า เอาคลิปนี้ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 สาวบ้านนาบ่เว้าหลายใหญ่ไป ก็ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า